เปื่อนแล้วจะอาบแล้วบ่น้ำมื้อนี้
ยัง
ยังไม่ได้อาบ
บ่กล้าอาบคนหลาย
โอ้ต้องรอให้ค่ำก่อนเนาะ
แต่ว่าแบบ
รถกับผ่านได้
ถ้ามีห้องน้ำแล้วบ่ยากดอกแอกกลึบโลดแหละ
โดยอัดกระดึบเลย
โดย
โดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสาวบัวก็มาหาทั้งน้องแรงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่พังไทยผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากมาฝากเงินมาให้สาวบัวจำนวนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้สาวบัวเป็นสะพานบุญให้หรือว่าไปซื้อยามาให้ทั้งน้องแหลงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่อ่า เอาไว้แบบ ติดในเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาเราปวดหัวหรือว่าเป็นไข้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็สิได้มีหืดมียาพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินไปซื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยมื้อนี้สาวบัวก็เป็นสะพานบุญให้ กับอาผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่พังไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ทางบ้านน้องแรงน้อยนี่ฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าน้ำผุนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เต็มคลองหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อ่ะจังใดก็เดียวเข้าไปทักทายสบายดีกับทางน้องแดงเพื่อนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวบัวก็สิเข้าไปหาทางน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าพุ่นทางน้องบ้านน้องแดงน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สั่งแฮหรือว่าสั่งทรายเรียบร้อยแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ่น โต๊ะใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมพุ่น บานประดกประตูถือว่า อ่ากะเจ้าซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดินบล็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เฮือนชานของน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่ามุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ พุ่น ถือว่าเฮ็ดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้า ห้องน้องเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าแอมเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ก็คืออ่าทางนี้สิไปแอมใส่เด้นี่เดี๋ยวเบิ่งโอ้มาแต่ใช้ใช่อันนี้อ่าสบายดีน้องละสบายดี
สวัสดี
โดยให้มาแต่ใช้นะ
มาตะลินน้ำหมู
มาแต่ดินน้ำมูโดยหนึ่งแล้วบ่เข่ามือนี่
อุ่นแล้ว
อุ่นเรียบร้อยเนาะน้องละ
เลย
อืมเฮ็ดหยังแน่กินนะ
มันมีกินกิน
บ่มีของกิน
เลย
โอ้โดยโดยแต่เข่านี่หนึ่งเรียบร้อยได้น้องละ
แมน
อืมแอมเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เห็นแต่ประตู
โอ้ยันน่าจะเป็นผู้อื่นเนาะน้องละเนาะกระเจ้าสิมาเฮ็ดให้อันอันนี้สิไปแอมใช้ใช่น้องละมันนี่
แมน บ่บ่ได้แอมหนังสิเลย
บ่ได้ บ่อันตัวนี้พานี่
โอ้โห
อืมหรือว่าใบแอมทั้งเฮือนครัวบ่เนาะ
แมน
โดยโดยว้าคักแล้วอืมเบิ่งเด้อเอื้อยขึ้นช่องเบิ่งในห้องเจ้า
ขึ้นรถเขาบ่ได้ให้ดอก
ป้าพุ่นมาชองเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องป้ามีประตูปองเยี่ยมอยู่บ่น้องละ
แม่
อืม
มีหลอกพร้อม
ก็ถือว่าผู้อื่นนะสิเฮ็ดนี่เนาะน้องละเนาะอืมให้เจ้าสิปินหัวไปทางใดน้องละมาพี่ให้เจ้าสินอนหันไปทางใดนะ
เลย ปิดมาเลย
อ่าปินปินหัวขึ้นพุ่นบ่
โดย
อืมปินตีนมาทางนี้
แมน
อืมห้องส่วนตัวนี่ประตูปองเยี่ยมใบช่องหาผู้ว่าบ่ฮะ
บ่
ป้าพุ่นเนาะ
แบบส่องแบบนี้อันนั้นแบบมันเถื่อกะ
พุ่นทางนั้นกะอืมโดยโดยสบายดีวาวเท่สบายดีเด้อโดยเฮ้าคือสร้างว่าแบบนี้เนาะวาวเท่วันนี้อืมกำลังสีใส่อ่าเอาท่อลงบ่น้องละ
โดย
อืมห้องน้ำทั้งพี่บ่
แม่น
อืมเฮ็ดอยู่แบบกลางไหนาเลยเนาะ
โดย
อืมดีใจบ่สิได้มีห้องน้ำเป็นของตัวเองไง
ดีใจ
ในครอบครัวเนาะ
โดย
สิบ่ได้ไปไกล
แม่น
อืมโดยโดย
ไปตากอะเรายากไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวย่าน
แม่น
อืม
ก็น้องไปนำใครแน่
<laughs>
น้องก็โอ้ยบ่อยากไปนำ
แม่นถ้าไปตลาดตะดีเพิ่นสิมักไปเด้เนาะ
โดย
<laughs> ไปแบบนั้นทั้งน้องเพิ่นก็บ่อยากไปเด้
โดย
อืมทั้งได้เจ้าไปแต่เก่าพุ่นบ่
ผู้ของหัว
โอ้ไปทางพุ่น
โดย
อืม
ผู้
กลางคืนใครแน่น้องๆล่ะ
โดย
ถ้ากลางเว้นนี่ติต้องไปพู้นแล้วไกลแน่ได้เนาะ
โดย
แถวป่าพู้นแหล้ว
ทั้ง ทั้งคืนน่ะย้านทั้งเว้นบ่ย้านไม่ได้ดอก
แม่น อืมโดยโดยป้าคักแล้วจ้ะน้องหล่านี่เนาะ
โดย
ดีใจนำ
แม่น
อืมได้ห้องใหม่เลยปิดประตูสินอนก็ใส่กรเรียบร้อยเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
อืมเจ้าอย่าไขไว้ได้ นอนรับแล้วก็เฮาก็บ่ฮู้สอดหูมือได้เนาะ
โดย โดย
ก็เจ้าเข้ามา
บางเทื่อน้องสินอนนำเป็นหมู่ก็มี
อืม
ก็บ่ได้
โดยอีกห้องนี่ก็หรือว่าปะให้น้องเจ้านอน
บางเทื่อก็บ่มีไผนอนก็ปะไว้ ปะส่งเสื้อหั้นแหละปะไว้นะคะ
โอ้แบบเครื่องเฮามาไว้ห้องนี้เนาะ
โดยบางเทื่อเราก็เอามาพี่มันหกลายก็ได้
อืม แม่นถ้าถ้าว่าของเจ้าก็เจ้าต้องเอามาไว้ห้องเจ้าเด้อ
โดย
โดย
เป็นของเราแล้ว
มีหรือบ่อันแบบเข่งที่ใส่เสื้อผ้าน่ะเจ้ามีอยู่บ่
ได้แล้ว
แม่นไผซื้อมาให้เจ้าหรือว่าเจ้าซื้อเองบ่
บ่แม่น
อืมผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้บ่
แม่น
อืมถ้ามีตู้แบบใส่เสื้อผ้าเนาะถือว่าคักเลยเนาะน้องหละเนาะ
โดยอันบ่มีมีแต่เข่ง
อืมมีแต่เข่งแบบเฮาใส่เสื้อผ้า
กับตาสบู่
โอ้โดยโดยถ้ามีมีจักอันนะอันใส่เสื้อผ้าเจ้าแบบเป็นเข่งเป็นหยังอัน
สองสามอัน ให้แม่แน่
โอ้สองสามอัน
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้มื้อนี้บ่
โดย
อืมกะเวลาเจ้าเก็บเสื้อผ้ามาเนาะเจ้าก็ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าไว้
โดย
ตัวใดที่เจ้านุ่งแล้วก็เจ้าก็ใส่แยกแยกตะกร้าเด้อ
โดย
บ่บ่แม่นว่าใส่ปนกันรวมกันได้น้องละ
โดย
อืม
มือใหม่ผู้ใดเฮาได้บ่นอนผู้ใด
โดยนี่แหละมานี่แหละ เจ้าก็ไว้ข้างใดข้างหนึง
โดย ข้างหนึ่งก็นอน
แม่นบ่ทั้งทั้งหนึ่งเจ้านอนเนาะ
โดย
หรือว่าเอาไว้ทั้งทั้งตีนมึงนอนก็ได้เนาะน้องหละเนาะ
แม่นเอาไว้ข้างหัวก็ได้ไปหยัง
บ่เจ้านอนทางนั้นหรือว่าไว้ข้างทางข้างนี่บ่
ไว้ข้างข้างได้ก็ได้ข้างก็ได้
อืมข้างนี่ แม่นหรือว่าตีนมึงนอนเนาะ
โดย
กะแนมเจ้าอย่าไว้ถึงหัวมึงนอนเด้อ
โดย ยับลงมาแน่
<laughs> แม่นมื้อนี้กะเอื้อยซื้ออาของมาผากเด้อน้องละออกมาพี่ก็ได้ <laughs> กะจ้างกะเจ้าขุดแบบขุดอันนั่นบ่ขุดดินบ่หรือว่าขุดเองบ่
โดย
อืมไผ
จ้างจ้างเจ้าเน่ผัวผัวผัวมานำมาเลย
อืม โอ้จักคนนะจ้างเพิ่นขุด
สี่
สี่คน
โดย
อืม
บ่เท่
โอ้บ่เทเพิ่นมาช่วยบ่
โดย
โดย
โรยโรยเป็นจังไดสิได้ห้องน้ำใหม่เลยคักบ่
คัก
คักเนาะ
เลย
ยามกลางโกกลางเว้นแบบนี้เนาะ
โดย
แบบเฮาบ่ต้องไปไกลแดนเข้าห้องน้ำโลด
โดย โดย
แต่อย่าขาดอย่างหนึ่งเด้อ
โดย ค่ะ
กะให้มันตักน้ำไปไว้หรือว่ามีอาถังตั้งไว้ในห้องน้ำ
โดย
สิใบเวลาเฮาอ่า
มันบ่มีทางมีแต่แอ่งหั้นแหละ
โอ้เอง
มีแต่แองน้อย
เองน้อยๆบ่
โดย
โดย
ถ้าว่ามีทางแบบเขียวแบบนี้เนาะคืออ่าทางอ่า
มันบ่มีเงินซื้อแหน่กับปาน
อื
บ่มีเงิน
นั้น
ม
ซื้อ
บ่มีเงินดื้อถ้าว่ามีทางยังว่าเฮาเอาไปตั้งแล้วเฮาหยุมน้ำไปใส่เนาะ
โดย
โดย
เวลาอ่าทางแม่นอาบก็อยากอาบอยู่ในหันก็ได้
ก็อาบ โดย
โดย
หรือว่าเวลาเฮาอ่า อหย่างก็แล้วแต่เนาะเฮาต้องล้าง
โดย
ต้องล้างนั่นแหละ
โดย
เพื่อบ่ให้มันหมิ่นเนาะน้องหละเนาะ
โดย
มีน้ำก็ถือว่า คัก
โดย
โดยมื้อนี้ก็ซื้อ อ่า ขนมหรือว่า ยา มาผากเจ้า
โดย
เด้ออันน้องละ
ขอบใจเด้อ
จับลูก
อืม แต่เจ้าฮู้จักว่าวิธีกินน้องละเดี๋ยวเอื้อยสิบอกเด้อ
ยายังเลยนะ
อันนี้แบบ
เนี่ยเตะจะติดหัว
ยาติดหัว
แมนติดขมับเจ้าน่ะเด้ออันนี้เด้อเวลาถามว่าเป็นไข่เป็นหยังก็แล้วแต่เนาะเฮาก็แบบ ติดแน่
อันนี้ได้สะเอ้ย
อันนี้แบบ
แผล
แมนเวลาเฮาเป็นบาดเป็นแผลแล้วเฮาก็
จะติดแผล
โอ
ล้าง้ให้สะอาดแล้วเฮาใช้ยานี่เด้อน้องดาเด้อ
โดยโดยโดย
ใช้ยาใช้ยาแล้วเฮาก็จังติดเนาะ
โดย
โดย
อืม
อันนี้ได้ค่ะ
อันนี้แบบ ยาอมเด้อน้องละแบบเวลาเฮาไอ แบบมันคันคอเฮาไอแล้วเฮาก็
โดย
อมนี่
แล้วเขาเวลาเขามันมันเวลาเขามันอม
แมน อันนี้จักความกินบ่แม่
จะนี่นะใจวัด
แมนเวลาเฮาแบบเป็นบัดเป็นแบบ แล้วเฮาก็กินเนาะ
โดย
แบบบางคนก็ กินสีนี่บ่ค่อยดีก็กินตัวนี้เด้อ
โดย
นี่แหละยาทิพพีเนาะ
โดยยาติดหัว
แมน
เก็บไว้ว่าตกไข่ใครได้ผมพาชื่อผมมีจา
แมน แมนอันนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นนะ ให้ทั้งอา สาบัวเป็นสะพานบุญให้ทั้งอา ซื้อมาให้เจ้า
โดย
อืม อันนี้ก็คือยาแก้ไอเด้อน้องหลาเด้อนี่
โดย
เบิ่งเด้อ เอื้อยสิบอกเด้อ นี่ก็คืออันถ้าว่าเจ้าเป็นไข้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
แล้วก็ให้เจ้าอากินยาตัวนี้เด้อน้องหลาเด้อกินตัวนี้แล้วก็กับตัวนี้เนาะ
โดย โดย
อย่างละมิดเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
ถ้าว่าเจ้าเป็นอา เป็นไข้เนาะ
โดย
แล้วก็นี่ยา อันนี้ยาดีไอเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
ยาดีไอ กินอย่างละมิดก็ได้ นี่อันนี้กินแบบ ผสมกันเด้อน้องหลาเด้อ นี่กระต้มขนมมาผากเจ้า นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้ออา ติดแพรมาให้ทางน้องเพิ่นนำ เวลาเจ้าอา
เขาจะลงระบอดละขอละ
เอาลงดิ
มันได้เขาแล้ว
มื่นมื่นเขามามาเห็ด เช้า
นี่แหละให้เจ้าเก็บไว้ เนาะ ซื้อหลายอย่างมาให้ทางน้องเพิ่นเก็บใส่ถุงไว้เลยไปห่อยไว้เด้อ อย่าให้เด็กน้อยเพิ่นดักกินได้แม่เอ้ย
โดยโดย
วิธีกินกับฮู้เวิดแหละเนาะ
โดย
อืมอันนี้กับโบแมนสิเอาไปติดดินได้นี่
จะติด
แมนบัดเป็นแพรเนี่ยเป็นแพรแบบ เขาก็ต้องติด อืม แล้วก็เอานี่ใช้ไว้แมน อันนี้ก็บ่ต้องไปบีบดินเด้อน้องเด้อ
โดย
แมน อ่า ถือว่าซื้อมาไว้เนาะ
โดย
เวลา ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
ถ้าเฮาเป็นหวัดเป็นไอเฮาก็เอาหืดเอายาเด้อมากิน
โอ้ย
โดย
เวลาเฮาเป็นไข้เป็นหนาวเนาะก็กินคู่กันคืออ่า
โดย
ทางเอื้อยบอกเลยน้องละ
โดย
อืม ดีแหละ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดหยังกันสู่ช่างเพิ่นกินน้องละ หืม มีหยังแน่ โอ้คิดนานแท้นี่ฮะ น้องแรงนี่
กับ
ใส่หมู
ซีน
ชีน
ไข่หมู
ใส่หมู
ใส่หมู
อือ
โอ้ใส่หมูได้เฮ็ดดีได้กิน ย่างบ่ปิ้ง
อาคามีเราซื้อ
โอ
อันนั้นไปมีมาชื่อมาจากชิโน
้ แบบชุกแล้วบ่
ชุกแล้ว
โอ
โดย้
อันชุกแล้ว คิดว่าทั้งเอามาทั้งน้องแรงเพิ่นเฮ็ดเองบ่แม่นเนาะ
บ่
โดย
อืม <laughs> รอบแรงได้สะ
แบบแรกเนี่ย ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ไผไผชื่อไก่มาให้
อืม ไข่แดงลืมเลย
หืม บ่ฮู้จำบ่ บ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังเนาะน้องละ
ไอ้ตัวอัน ตัวเราพาผู้บ่าวเข้ามาหั้นเด้
โอ
เออแล้วพาผู้บ่าวผมมาเบิ่งอ่ะเด้
้ บ่าวลาวพาเพิ่นโอ
แม่น้
เพิ่นซื้อไก่มาผากบ่
ปิ้งไก่
โดย ปิ้งไก่
โอ้ปิ้งไก่
โดย
ซื้อมาผากเจ้า
โดย
อืม ก็คือเอาไว้กินรอบแรง
โดยโดย
โดย
อืมโดยโดยดีแล้ว <laughs> มักอยู่บ่ขนมนี่นะ
สุดยอด
มักอยู่บ่สุดยอดอืมเจ้าเคยซื้อมากินอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย อ่าเนาะ ถ้ามีเงินก็ซื้อมากินอยู่เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้หยังมาฝากน้องนะ
ซื้อยามา ไว้ให้น้องติดไว้ในครัวเฮือนเฮานี่แหละ
โอ้ ยานยังเพิ่น
ยาดีไข้หรือว่ายาดีไอ
เย็บคอ
แมน
โดยโดยดีคือกันไว้ติดบ้านพี่น้องเนาะ
แมน
ถือว่าสิ่งจำเป็นเลยเนาะ
แมน
โดย
เอาไว้ให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินเนาะ
แม่
น้องละ บัดเวลาเจ้าปวดหัวเป็นไข้เด้จ้ะน้องละเจ้าไปชื่ออยู่ใช่อยู่ในนี่
ทำทำใหม่
อืม อันนี้ก็ถือว่าเฮาซื้อมาไว้ก็แขนไว้
ๆโดยโดย
บ่ต้องให้ลูกลักกินเด้อ
โดย
<laughs> ยัน
พ่อไปอย่าว่าปานขนมเลยเนาะ
อ้าวยันว่าผู้น้อยเนาะเพิ่นบ่ฮู้เลยนี่ เพิ่นบ่ฮู้บางทีเพิ่นก็ ดักกินก็มี เนาะน้องละกินจะแซ่บยัง
ตัวแดงๆนั่นเพิ่นว่าขนมมันไปบีบใส่เข่าบ่ายเข่าแม่เนาะ
แมน ก็ บอกทางอาแม่ไว้เนาะเพราะว่าอีกอย่างทางแม่เพิ่นก็มีลูกน้อยเด้เ
โดย
โดย
พิ่นอาจจะบ่จักเนาะ
โดย
บอกไว้ก็ดีได้บ่าวเท่เอ้ย
แม่นแม่น
เนาะน้องละ
โดย
อื
พี่น้องเอ้ย
ม นี่ก็คือฮู้จักวิธีกินยาเลยเนาะน้องหล่าเนาะ
อืม
เจ้าฮู้จักบ่
จ้ะ
ฮู้จักเด้อเนาะ
อืม
โดยกะอันนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่พังไทยเด้อน้องหล่าเด้อ
อืม
เพิ่นได้อาฝากเงินมาให้ทั้งเอื้อยเนาะ
อืม
แล้วก็ให้ทั้งเอื้อยไปซื้อหือซื้อยา
อืม
มาไว้ให้เจ้า
อืม
ไว้ติดอ่าอยู่ในเฮือนในชานของเจ้านี่แหละ
อืม
เวลาเป็นไข้ปวดหัว เวลาเราเป็นไอ ก็ให้อาทั้งเจ้าเนาะหรือว่าแม่เจ้า
โดย
อ่าเอายา กินนั่นแหละน้องละ
โดย
ก็ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีอยู่พังไทยในเด้อน้องละ
อืม ขอบคุณขอบคุณเด้อ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขอให้เพิ่นซื้อยาเฮาแต่มื้อนี้
ตบมือเลย
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าเด้อ
โดยเนาะ ทั้งแม่ได้สะอวยพรให้เพิ่นได้บ่
บ่ได้แล้ว
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้โดยมีแต่น้องแรงเนาะ
โดย
โดยก็ดีใจน้ำน้องแรงเด้อเก็บไว้เด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดย ป้าเนาะน้องหล่า ไผชื่ออัน โต๊ะตังมาให้เจ้านี่น้องหล่า หื ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะเข้ามาทางได้นะน้องพามีบ่
บ่แม่น
บ่าวเท่บ่
บ่แม่น
อืมทางใดเด้ใช่เนาะ บัดนี้เจ้าสิเอาไปตั้งใช่น้องละ
ดังนั่นแหละ
ตั้งอยู่หันบ่
โดย
อืม โดยโดย ป้าเนาะน้องละอ่ะเก็บใบเด้อน้องละเด้อ
โดย
โดยโดยป้าพาเอื้อยไปเบิ่งทางห้องน้ำเจ้าปะ
ทำมัน
เก็บใบเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
โดย ป้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจน้ำน้องแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปเบิ่งน้องละ อืม สบายดีเด้อพ่อ
โดยโดยฮะสมบัติสมบัติ
เก็บไปผ้า
โดยสบายดี
โดยโดยโดย
เอาน้องเนี่ยผ้าจะผ้านะ
อ่าไปอื่นเฮ็ดต่อบ่นี่พ่อ
โดยให้ต่อให้บืน
อืมยังบ่แล้วเนาะ
ยังยัง
โดยโดยคักแล้วจ้ะนี่
แล้วแล้ว
อืม
แล้ว
พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้ามาเฮ็ดกลางให้หน้าได้บ่พ่อนี่
โดย
เอาทางส่วนนั่นมันเป็นดีไรพ่อ
มันบ่
แมนมันอยู่ทั้งหัวโพดบ่
โดยทั้งหัวเฮือนแน่
โอ
ครับมัน้ใกล้ทางเนี่ยมันสะดอก
โดยก็เลยมาเฮ็ดทางนี้เอาเนาะ
โดยก็แล้วว่าวางท่อไว้นั่นนี่
อืม โดย อันนี้ก็ถือว่า เฮ็ดกลางให้หน้าเลย
โดยโดย
อันนี้คือจ้างกับเจ้าว่ามาขุดนี่
แบบมันจ้างเบิดเลย
โอ้แบบจ้างทั้งกอทั้งหยังเลย
ทั้ง ทั้งก่อทั้งมุงทั้งยังเรียบร้อยนะ
โอ้เท่าไรหาพอ
มันว่าว่าหกพัน
โอ้หกพันบาทนั่นบ่
โดยโดย
อืมโดยโดยถือว่าดีแล้วบัดนี้เนาะพอ
พันบาท โดยโดยดีแหละ
กลางเบียงกลางเว้นนี่ก็บ่ต้องไปไกลเนาะ
โดยไม่ต้องไปไกลแล้วแต่เก่าเนี่ยไกล
แม่นขาดบ่ได้นี่ก็คือ
อันนี้ใกล้ๆ โดย
หยุ่มน้ำใส่โอ่งไว้ตลอดเด้อพอเด้อ
โดยโดยโดย
ถ้ามีห้องน้ำแต่บ่มีน้ำใส่ก็คือเก่าพอเอ้ย
เก่าอะไรต้องใช้
แม่นห้องน้ำเปื้อน
ต้องต้องเบิ่งข้อมือว่าซะ
แม่น
โดยเบิ่งข้อมือ
ถ้าน้ำเบิดก็หยุ่มเข่าหั่นแหละ
โดย
แม่นห้องน้ำเนาะบ่มีน้ำก็โอ้ย
โดยโดย ลำบาก
บ่อยากเปิดห้องห้องน้ำผู้ได้นี่
แม่นละหน่อย
เนาะ ป้า จักท่อนี่พอ
ทดทอน
หกเนาะข้างละสาม
โดยทางสาม
อืม คักแล้วสาบัดนี้คักบ่น้องแดง
ค่ะ
เพิ่นแบบเหมาเห็ดเลยเนาะ
โดย
จักคนมาเห็ดพอ
สาม
สามคน
โดย
คือสิไหวหรอกเนาะสามคน
เออก็จะไว้หรอก
อืม
แต่มามันมามันนี่ไปก็เอาท่อลงรถ
โอ้มาขุดแล้วก็เอาท่อลงเลยอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดแต่เช้าผู้บ่
โดย มาวังใกล้วัง ได้แล้วมันเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ
เที่ยง โอ้เก้าโมงสิบโมง
มาก็วางก็วางอย่างนี้ด้วย
อืมโดยโดย
หาข้าวท่อบางได้นี่ลง
โดยคักแล้วสะนี่
โดยโดยหักแล้วไป
เนาะน้องแดง
โดย
โดยโดย
หักแล้ว
โดยก็คืออัน เฮือนครัวมือได้สะสิเฮ็ดพอ
มันข้อนี่พอไปจะสืบต่อไปอื่นอีก ทางนี้
โอ้ถ้าไปอันนี้แบบ ประตูห้องของน้องแดงเพิ่นได้สะ
โดยเออพยายามเพิ่นเพิ่นเฮ็ดประตูข้างเข้าทางออกนะ
อืมผู้อื่นก็แม่นเฮ็ดใช่เลย
โดยเพิ่นไปเฮ็ดแบบมัดมันยังนะ
อืม แล้วก็ต่อไปก็คือเฮือนครัวไปเลยเนาะ
แบบไข โดยมันครัวเลย
แล้วก็อีกข้างนี้ได้สะพอ
อันนี้เพิ่นบ่ได้ว่าในใดตัวนี้
บอนผูกงัวนี่ได้
โดยเพิ่นว่าในตัวนี้ข้างบนใส่ดินยัง
อืม โดยโดย ป้าคักแล้วเนาะ
โดยโดยไปตัวนี้ก่อนเพิ่นวางตัวนี้ก่อน
อืมอันนี้คือเสาเสาห้องน้ำบ่
โดยเช่าห้องน้ำเพิ่นเอามาเพิ่น
อืมโดยโดย ผู้อื่นนี่แสดงว่าสิได้แบบ ย่อเสาย่อหยังเลยนะนี่เนาะพอเนาะ
โดยโดยเพิ่นจะวางเสาวางหยังมือ
สิได้มุงสิได้หยังเฮ็ดให้เรียบร้อย
เออย่อแล้วตัวบ่ได้ไปสอบปืนเฮ็ดซอยนี่แหละสร้างเพิ่น
โดย
ก็นั่นได้
โดย
เออซอยสร้างเพิ่นนี่แหละ
โดย ช่วยเพิ่นนี่นะเนาะ
บ่ได้นักซอยเพิ่นนี่แล้วเบิ่งเพิ่นนี่แล้ว
อืม
เพิ่นนักมันเพิ่นจะเป็นเบิ่ง
อ้าว เอาปงปงเพิ่นไว้โอ้ยฝุ่นเบิ่งแน่เพิ่นคูดแล้ว เอ้นอน้องหลานี่
อ้าวเปื้อนล่ะ
เปื้อนแล้วจะอาบแล้วบ่น้ำมื้อนี่
ยัง
ยังบ่ได้อาบ
บ่กล้าอาบคนหลาย
โอ้ต้องรอให้ค่ำก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยสิอาบ
แล้ว
ตอนนี้ก็แบบ คือว่าอะไรเนาะน้องละ
โดย ถ้าว่าแบบ
รถกับผ่านได้
บ่มีห้องน้ำน่ะบ่ยากดอกแอกกลึบโลดแหละ
โดยอัดกระดึบเลย
โดย
โดยโดยป้าเพิ่นสิมักแบบว่าถ้าเข้าห้องน้ำก็สิอัดกระดึบเลยเนาะเพิ่นว่า ฮ่าเนาะ ก็คืออันโต๊ะอันนี้ใช่พอ
ตัวนี้บ่
แมน
ตัวนี้จัก บ่ยังเอามา
โอ้บ่ฮู้เนาะ
ตัวยังไม่ได้เข้าใจไปได้เตะกันดิ
อืม โดยโดย
เห็นแต่เพื่อนว่า มาหา
อืมดีได้จ้ะ
โตเด้อว่าควันอันซี่นะ
โดย
แต่จำชื่อไม่ได้สินะ
คักแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดยเขาแล้วเขาแล้ว
ถ้าว่าฝนตกมาลมมากับบ่ย่านบ่บัดนี้
โดยไม่ได้แล้ววันนี้
บ่ย่านเลยเนาะ
ไม่ได้แล้ว
ทั้งแม่เพิ่นแตะกอนเพิ่นว่าย่าน ลมมานี่ออดแอดออดแอดเพิ่นว่า
โดย เอามาย่านแล้วบาดนี้ที่ทำนี่แหละ
อืมคักแล้วจ้ะเนาะ
หักแล้วหักแล้ว
มียาเลย
โดยโดยอ่ะดีใจนำเด้อจ้ะ อ่ะทั้งลูกก็สิได้กลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
เออเอาดีดงดีใจแล้ว
โดยสบายดีโดยโดย
สบายดี สบายดีไปทางปลอดภัยเด้อ
โดยสบายดีเนาะน้องแดงเจ้ากะ
เลย
คือกันนั่นแหละน้องแรงเอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวกะแวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นได้หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้าโอเค
ก็คือห้องของน้องแดงนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือแอมเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เหลือแค่ใส่ประตูพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าดีอกดีใจน้ำน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ได้อาบน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าค่ำๆผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็อายแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ารถก็ถือว่า เที่ยวทางตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดต้องอ่าห้องน้ำแล้วผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือน้องเพิ่นว่าเนาะเข้าห้องน้ำหรือว่าปิดประตูเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนะมื้อนี้ก็สาวบัวก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่พังไทยผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะได้ฝากเงินมาให้สาวบัว จำนวนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ซื้อยาเนาะมาให้ทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องพอได้อ่า ไว้อ่า กินพ่อแม่พี่น้องเวลาปวดหัวเป็นไข้บ่เนาะ ให้ทางน้องเพิ่นก็ อ่าสิได้เอายามากินพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ อ่าบ่ค่อยมีเงินแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าไปซื้อชื่อยาก็ อ่า ก็ถือว่าไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไกลพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง กะก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่พังไทยที่ให้สาวบัวเนาะเป็นสะพานบุญให้ กับ ให้น้องแรงเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเนาะ ก็ ให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาในวันนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนไปหาผู้ใหญ่เป็นสิบเท่าพันเท่าเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำดังปรารถนา สาธุเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี